อ่านพระคัมภีร์1ปี1รอบโยบบทที่8ถึง10กิจการบทที่8ข้อ26ถึง40ประจำวันจันทร์ที่27มิถุนายน2022โยบบทที่8บิลดัดว่าโยบควรกลับใจ แล้วบิลดัดชาวชูอาตอบว่าท่าน จะพูดอย่างนี้อยู่นานเท่าใดและคำจากปากของท่านจะเป็นพายุอีกนานเท่าใดพระเจ้าทรงบิดเบือนความยุติธรรมหรือ องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงบิดเบือนความชอบธรรมหรือ ถ้าลูกของท่านได้รับบาปต่อพระองค์พระองค์ก็ทรงมอบพวกเขาไว้ในอำนาจการละเมิดของเขา ถ้าท่านเองจะแสวงหาพระเจ้าและวิงวอนองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ถ้าท่านบริสุทธิ์และเที่ยงธรรมแน่ละพระองค์จะทรงเฝ้าระวังท่านและจะทรงบูรณะที่อาศัยอันชอบธรรมของท่าน แม้เบื้องต้นของท่านจะเล็กน้อยแต่ต่อไปนี้เบื้องปลายของท่านจะใหญ่โตอย่างยิ่ง ขอท่านจงถามคนรุ่นก่อนและพิเคราะห์สิ่งที่บรรพบุรุษค้นพบ เพราะชีวิตสั้นเหมือนวันวานจะรู้อะไรก็หาไม่เพราะวันคืนของเราบนโลกเหมือนเงาพวกเขาจะไม่สอนท่านและบอกท่านและกล่าวคำจากความเข้าใจของเขาหรือ ต้นกกจะงอกขึ้นในที่ที่ไม่มีตมได้หรือต้นอ้อจะงอกงามในที่ที่ไม่มีน้ำได้หรือ ขนาดยังเขียวและไม่ได้ถูกตัดมันก็เหี่ยวแห้งไปก่อนต้นไม้อื่น ทางของทุกคนที่ลืมพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นแหละความหวังของคนที่ไม่นับถือพระเจ้า จะพินาศไป สิ่งที่เขาไว้ใจจะหักสะบั้นและสิ่งที่เขาวางใจจะบอบบางอย่างใยแมงมุม เขาพิงเรื่องของเขาแต่มันทานไม่ไหวเขายึดมั่นไว้แต่มันก็ไม่คงทนคนอธรรมเขียวสดอยู่ต่อหน้าดวงอาทิตย์ และแขนงของเขาก็แผ่ออกเหนือส่วนของเขารากของเขาพันรอบกองหินและซอกซอนลงไปในดินถ้าเขาถูกทำร้ายไปจากที่ของเขาแล้วที่นั้นจะปฏิเสธเขาว่าข้าไม่เคยเห็นเจ้า ดูเถิด นี่เป็นทางอันชื่นบานของเขาและผู้อื่นจะงอกขึ้นจากดินแดนที่เขา ดูเถิดพระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งคนที่ดีพร้อมและจะไม่ทรงค้ำจุนผู้ทำชั่ว พระองค์ ยังจะทรงให้ปากของท่านเติมด้วยการหัวเราะและริมฝีปากของท่านก็เต็มด้วยการโห่ร้องยินดี คนเหล่านั้นก็เกลียดชังท่านจะห่ม ความอับอายและเต็นท์ของคนอธรรมจะไม่มีอีกต่อไป โยบ บทที่9โยบตอบว่าไม่มีคนกลางระหว่างท่านกับพระเจ้าและโยบตอบว่า จริงทีเดียวข้าทราบว่าเป็นอย่างนั้นแต่มนุษย์จะชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์และพระเจ้าได้อย่างไรถ้าคนหนึ่งคนใดปรารถนาจะสู้คดีกับพระองค์และให้พ้นครั้งผู้นั้นก็จะตอบพระองค์ไม่ได้สักครั้งเดียวพระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาและพลานุภาพผู้ใดแข็งต่อพระองค์และชนะได้เล่าพระองค์ผู้ทรงเคลื่อนภูเขาและมันก็ไม่รู้เมื่อทรงคว่ำมันด้วยพระพิโรธผู้ทรงทำให้แผ่นดินไหวจากที่ของมันและเสาของมันก็สั่นสะเทือนผู้ทรงบัญชาดวงตะวันและมันก็ไม่ขึ้น ผู้ทรงผนึกเก็บดวงดาวทั้งหลายไว้ผู้ทรงกางฟ้าสวรรค์ออกแต่พระองค์เดียวและทรงย่ำคลื่นทะเลผู้ทรงสร้างดาวจระเข้และดาวไถดาวลูกไก่และหมู่ดาวทิศใต้ผู้ทรงทำการใหญ่เหลือที่จะเข้าใจได้และการอัศจรรย์นับไม่ถ้วนดูเถิด พระองค์ทรงผ่านเข้าไปและข้าหาเห็นพระองค์ไม่พระองค์ทรงเลยไปและข้าหาได้สังเกตไม่ ถ้าพระองค์ทรงฉวยไป ผู้ใดจะห้ามพระองค์ได้ผู้ใดเล่าจะทูลพระองค์พระองค์ทรงทำอะไร พระเจ้าจะไม่ทรงยับยั้งพระพิโรธเหล่าสมุนของราหับ ต้องสยบใต้พระองค์ แล้วข้าจะตอบพระองค์ได้อย่างไรจะเลือกถ้อยคำอะไรมาโต้ตอบพระองค์ แม้ข้าเป็นฝ่ายชอบธรรมข้าก็ตอบพระองค์ไม่ได้ข้าจะต้องวิงวอนองค์ตุลาการของข้าถ้าข้าร้องทูลและพระองค์ทรงตอบข้าข้าก็ไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงฟังเสียงของข้า เพราะพระองค์ทรงขยี้ข้าด้วยพายุและทรงเพิ่มบาดแผลแก่ข้าโดยไม่มีเหตุพระองค์จะไม่ทรงให้ข้าได้พักหายใจบ้างและทรงให้ข้าเต็มด้วยความขมขื่นถ้าเป็นการประลองกำลังพระองค์ก็จะแข็งแกร่งถ้าเป็นเรื่องการพิพากษาผู้ใดจะเรียกพระองค์ขึ้นศาลได้แม้ข้าจะเป็นฝ่ายชอบธรรมปากของข้าจะกล่าวโทษข้าแม้ข้าดีพร้อมพระองค์ก็จะทรงพิสูจน์ว่าข้าผิด ข้าดีพร้อมข้าไม่ได้ใยดีในตัวเองข้าเกลียดชีวิตของข้าเพราะฉะนั้นข้าจึงว่าก็เหมือนกันหมดพระองค์ทรงทำลายทั้งคนดีพร้อมและคนอธรรมเมื่อภัยพิบัตินำความตายมาฉับพลันพระองค์ทรงเยาะเย้ยความวิบัติของผู้ไร้ผิด พระองค์ทรงมอบแผ่นดินโลก ไว้ในมือคนอธรรมพระองค์ทรงปิดตาบรรดาผู้พิพากษาของโลกถ้าไม่ใช่พระองค์แล้วผู้ใดเล่า วันคืนของข้าพระองค์เร็วกว่านักวิ่งมันหนีไปมันไม่เห็นสิ่งดีอะไร มันผ่านไปเร็วอย่างกับเรือที่ทำจากต้นอ้อดั่งนกอินทรีโฉบลงบนเหยื่อ ถ้าข้าพระองค์ว่าข้าจะลืมคำร้องทุกข์ของข้าข้าจะทิ้งหน้าเศร้าของข้าเสียเบิกบาน เสียและเบิกบานข้าพระองค์จึงกลัวบรรดาความทุกข์ของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์จะไม่ทรงถือว่าข้าพระองค์ไร้ผิด ข้าพระองค์จะถูกกล่าวโทษและข้าพระองค์จะดิ้นรนให้เหนื่อยเปล่าทำไม และข้าพระองค์จะชำระตัวด้วยสบู่และล้างมือด้วยน้ำด่างพระองค์ก็จะทรงจุ่มข้าพระองค์ลงในบ่อโสโครก แม้เสื้อผ้าของข้าพระองค์ก็จะรังเกียจข้าพระองค์ พระองค์ไม่ใช่มนุษย์อย่างที่ข้าจะตอบแทนจะตอบพระองค์ที่เราจะมาสู้คดีกัน ไม่มีคนกลางระหว่าง เราผู้ซึ่งจะตัดสินคดีให้ ผู้ซึ่งจะตัดสินให้ เราทั้งสองได้ขอพระองค์ทรงทำไม้เรียวไปจากข้าเสียที และขออย่าให้ความครั่นคร้ามจากพระองค์ทำให้ข้ากลัวแล้วข้าจะพูดโดยไม่กลัวพระองค์เพราะข้าไม่เป็นอย่างนั้น โยบบทที่10โยบว่าข้าเบื่อชีวิตของข้า ข้าเบื่อชีวิตของข้าข้าจะร้องทุกข์อย่างไม่ยับยั้งข้าจะพูดด้วยใจขมขื่น ข้าจะทูลพระเจ้าว่าขออย่าทรงกล่าวโทษข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์ทราบว่าไฉนพระองค์ทรงสู้คดีกับข้าพระองค์พระองค์ทรงเห็นดีหรือที่จะบีบบังคับที่จะดูหมิ่นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์และโปรดปานการและโปรด แผนการของคนอธรรมพระองค์ทรงมีพระเนตรอย่าง คนหรือ พระองค์ทรงเห็นอย่างมนุษย์เห็นหรือ วันของพระองค์เหมือนของมนุษย์หรือปีของพระองค์เหมือนของคนเราหรือพระองค์จึงทรงคอยจับผิดข้าพระองค์ และค้นหาบาปของข้าพระองค์ แม้พระองค์จะทรงทราบว่าข้าพระองค์มิได้เป็นคนอธรรมและไม่มีผู้ใดช่วยกู้ออกจากพระหัตถ์ของพระองค์ได้พระหัตถ์ของพระองค์ปั้นและสร้างข้าพระองค์และบัดนี้พระองค์ทรงหันมาทำลายข้าพระองค์ ขอทรงระลึกว่าพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์จากดินแล้วจะทรงนำข้าพระองค์กลับมาเป็นผงคลีดินอีกหรือ พระองค์ทรงเทข้าพระองค์ออกอย่างน้ำนมและทำข้าพระองค์ให้แข็งแกร่งเนยแข็งไม่ใช่หรือ พระองค์ทรงห่มข้าพระองค์ด้วยหนังและเนื้อทรงสานข้าพระองค์ด้วยกระดูกและเส้นเอ็นพระองค์ประทานชีวิตและความรักมั่นคงแก่พระองค์และทรง มั่นคงแก่ข้าพระองค์และทรงเฝ้าระวังชีวิตข้าพระองค์ไว้ แต่สิ่งต่อไปนี้พระองค์ทรงซ่อนไว้ในพระทัยของพระองค์ข้าพระองค์ทราบว่านี่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ทำบาปพระองค์ทรงเฝ้าดูข้าพระองค์อยู่และไม่ทรงปล่อยข้าพระองค์ให้พ้นความผิดของข้า พระองค์และข้าพระองค์ชั่วร้ายวิบัติแก่ข้าพระองค์ถ้าข้าพระองค์ชอบอธรรม ชอบธรรมข้าพระองค์ก็ทรงผงกศีรษะขึ้นไม่ได้เพราะข้าพระองค์เต็มด้วยความอดสูและมองดูความทุกข์ใจของข้าพระองค์ และถ้าข้าพระองค์จะยกตัวขึ้นพระองค์จะทรงล่าข้าพระองค์อย่างสิงโตและทรงทำการอัศจรรย์สู้ข้าพระองค์อีก พระองค์ทรงให้เราพยานของข้าพระองค์ปรักปรำข้าพระองค์อีกและทรงทวีความกริ้วของพระองค์ต่อข้าพระองค์พระองค์ทรงนำกองทัพใหม่ๆมาสู้ข้าพระองค์ฉะนั้นพระองค์ ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากครรภ์ มิฉะนั้นข้าพระองค์คงตายก่อนผู้ใดให้เห็นข้าได้เห็นข้าพระองค์ วันหนึ่งว่าข้าพระองค์มิได้เกิดมาข้าพระองค์คงถูกนำจากครรภ์ไป ถึงหลุมศพแล้ว วันคืนของข้าพระองค์ก็น้อยไม่ใช่หรือขอให้ข้าพระองค์อยู่ลำพังเมื่อข้าพระองค์จะได้ชื่นใจสักหน่อยก่อนที่ข้าพระองค์จะไปยัง ที่ซึ่งข้าพระองค์ไม่ได้กลับ ถึงแผ่นดินแห่งความมืดและเหงา มัจจุราชแผ่นดินแห่งความมืดทึบดั่งตัวมืดเองเป็นแผ่นดินเงามัจจุราชและไร้ระเบียบที่ซึ่งความสว่าง เป็นเหมือนความมืด อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบกิจการบทที่ 8 ข้อที่ 26 ถึง 40 ฟิลิปและขันทีชาวเอธิโอป แต่ทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะสั่งฟิลิปปีว่าจงลุกขึ้นไปยังทิศใต้ตามทางที่ลงไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงกาซาซึ่งเป็นทางเปลี่ยว ฟิลิปก็ลุกขึ้นไปและนี่แน่มีขันทีชาวเอธิโอปคนหนึ่งเป็นข้าราชการของพระนาง คานดาสีพระราชินีของชาวเอธิโอปและเป็นนายคลังทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพระราชินีองค์นั้นท่านมานมัสการที่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะที่นั่งรถม้ากลับไปนั้นท่านกำลังอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะอยู่พระวิญญาณตรัสสั่งฟิลิปปีว่า จงเข้าไปใกล้ชิดรถม้าคันนั้นเถิด ฟิลิปปีจึงวิ่งเข้าไปใกล้และได้ยินท่านอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะจึงถามว่าท่านเข้าใจสิ่งที่ท่านอ่านหรือไม่ ขันทีจึงตอบว่าถ้าไม่มีใครอธิบายจะเข้าใจได้อย่างไรท่านจึงเชิญฟิลิปปีขึ้นไปนั่งบนรถม้ากับท่านพระคัมภีร์ตอนที่ท่านอ่านอยู่นั้นคือข้อเหล่านี้ ท่านถูกนำไปฆ่าเหมือนอย่างแกะ ลูกแกะ นิ่งอยู่ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันอย่างไรท่านก็ไม่ปริปากของท่านอย่างนั้น ในเวลาที่ท่านถูกเหยียดหยาม ท่านไม่ได้รับความยุติธรรมใครจะเล่าถึงเชื้อสายของท่านเพราะชีวิตของท่านถูกตัดขาดจากแผ่นดินโลก ขันทีจึงถามฟิลิป ว่า ขันทีจึงถามฟิลิปว่าสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวนี้เล็งถึงใคร เล็งถึงตัวท่านเองหรือเล็งถึงคนอื่นขอบอกข้าพเจ้าเถิด ฟิลิปจึงเริ่มเล่าโดยตั้งต้นจากคัมภีร์ตอนนั้นพระคัมภีร์ตอนนั้นท่านประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูกับขันทีผู้นั้น ขณะกำลังเดินทางไปก็มาถึงที่ที่มีน้ำแห่งหนึ่งขันทีจึงบอกว่านี่แน่ที่นี่มีน้ำมีอะไรขัดข้องไหม ขัดข้องไม่ให้ข้าพเจ้ารับบัพติศมา ฟิลิปจึงตอบว่าถ้าท่านเต็มใจเชื่อท่านก็รับได้ขันทีจึงตอบว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตร ของพระเจ้า แล้วท่านจึงสั่งให้หยุดรถคนทั้งสองก็ลงไปในน้ำทั้งฟิลิปกับขันทีฟิลิปให้ท่านรับบัพติศมา เมื่อท่านทั้งสองขึ้นจากน้ำแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงรับฟิลิปไปและขันทีคนนั้นไม่ได้เห็นท่านอีก จึงเดินทางต่อไปด้วยความยินดี แต่มีคนพบฟิลิปที่เมืองอาโสทัตและเมื่อท่านเดินทางไปท่านก็ประกาศข่าวประเสริฐทั่วทุกเมืองจนกระทั่งท่านไปถึงเมืองซีซารียา